สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีผู้เข้ามาชมคลิปทุกท่าน วันนี้ก็มีงาน ตัวยิงหนู มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นงานทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ มาอัปเดตผลงาน มาอัปเดตความคืบหน้า ให้ชมว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว พอดีผมนัดส่งกลางเดือนแต่มันไม่ทันกลางเดือนนะครับ พี่นานะเขาก็รอกันเนาะ เขาก็เลยมา อัปเดตให้ดูว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เนาะ ก็เหลือขัดครับ ไม้มะค่าแต้เนาะให้ดูทีละดำเลย นะครับรูปทรงก็จะประมาณนี้เรียวๆครับแต่ยังไม่ขัดเรียว ถ้าขัดเรียวก็จะเรียวไป ตัวนี้ด้ามไม้สักนะครับ ด้ามสัก ลางมะค่าแต้ นี่ก็ด้ามสักลางมะค่าแต้ ตัวนี้ด้ามประดู่ ตัวนี้ด้าม มะค่าแต้ตัวนี้ด้ามประดู่ ตัวนี้ก็ด้ามประดู่ครับ ล้นล้น นะครับ ตัวนี้ยังไม่ขัดยังไม่อะไรเลยเป็นงานดิบ ตัวนี้ประดู่แดงลายนะครับมีตาสองฝั่ง เป็นของ น้าอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ละ แต่ก็ส่งรูปให้น้าเขาดูแล้ว ประมาณนี้ มาดูเทียดัมนะครับ นี่มีรอยแตกหน่อย เป็นงานชุดนะครับ จริงๆคนสั่งไม่ถึงสิบหกด้ามหรอกครับแต่ผมทำเผื่อ เพราะว่าจะทำเผื่อเอาไว้เลยถ้ามีใครสนใจก็ จะได้มาซื้อไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่ ต้องว่ารอคิวอะไรเพราะว่าจะขึ้นงาน ยิงหนูเนาะ คนไหนชอบก็แคปรูปมาถามได้ครับว่าว่างไหมตัวนี้ ตัวไหนว่างเผื่อชอบเนาะ จะไล่ให้ดูทีละตัวนะครับ นะครับ นี่เป็นรอยไหม้ครับ แข็งมากครับไม้ตัวนี้ นี่ยังไม่ขัดเนาะยังไม่ได้อุดยังไม่อะไร นี่ก็ดำมะค่า มีแก้มสองฝั่งนะครับตัวนี้ สวย ตัวนี้เม็ดยี่สิบ <laughs> อันนี้ไอ้ฝุ่นนะครับ จระบีติด เม็ดยี่สิบครับตัวนี้น่ารักมากเลย นี่ ยิงหนูเนาะ <laughs> สุดจัดครับตัวนี้ผมบอกได้เลย เนี่ยทรง ซี แซด เนาะ ทรง ซี แซด เล็ก เพราะว่าเราเน้นเป็นยิงหนูเล็กๆเรียวๆ ก็เลย ทำเป็นทรง ซี แซด แต่ว่าทำให้ขนาดมันเล็กลง จากทรง ซี แซด เข้าไป นะครับ สไตล์มันก็เลยเป็นเล็กๆเรียวๆ แต่ก็ยังคล้าย ซี แซด ตัวนี้เป็นประดู่แดงเก่านะครับรางก็ประดู่ ตัวนี้ก็รางประดู่ครับตัวเมตรยี่สิบเนี่ย ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้ว <laughs> เนี่ยครับ คงคล้ายๆ ซี แซด เนาะ ชอบตัวนี้ก็สอบถามมาเลยตัวนี้เป็นรางไม้สะเดานะครับ เป็นไม้กระเดาครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่ามัน หากินหมานครับ รางนะครับเป็นเฉพาะรางนะครับไม้สะเดา แต่ตัวด้ามก็เป็นมะค่าแต้เหมือนเดิม ตัวนี้สองตัวสุดท้ายนี่ก็เป็นด้ามประดู่ครับ รางสักเนาะทั้งสองเลย เนี่ยครับ รูปทรงจะประมาณนี้ ให้ดู ตัวนี้ด้ามจะยาวกว่าเพื่อนนิดนึงนะ ตัวนี้ก็มีแก้มทั้งสองนะ เป็นรางไม้สักครับตัวนี้ไม้สักเก่าผมรีดไว้ตั้งนานละ รีดแล้วก็ตั้งใส่ท่อไว้ เป็นราง รีดไว้ตั้งนานละ ก็มีงานไม่ชม ประมาณนี้นะครับ งานชุดนี้ก็จะ ว่าจะทำให้เสร็จพร้อมกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ เสร็จวันไหนก็ทำเรื่อยๆครับทำทุกวัน ก็ทำคนเดียวเนาะ มันช้าครับผม สามวันละผมเจาะแล้วก็เข้าเข้ารางกับเข้าท้ายเนี่ย เจาะร่องอีตัวเนี้ย สามวันแล้วครับเพิ่งเสร็จตะกี้ก็มารีวิวให้ชม มันได้ค่อยเจาะค่อย ใช้เราเตอร์เดินร่องแล้วก็ใช้สิ่วแต่ง ข้างในอีกครับมันทำแบบนั้นไม่ได้ไหมครับ ร่องมันจะชิดครับถ้าเราแบบทำแบบละเอียดเนาะ ถ้าแบบรีบๆมันก็ไม่เท่าไหร่นะเห็นไหม มันจะมีพาดแบบน้อยมากครับที่มีรูเห็นไหมนิดเดียวครับถ้าเคลือบเงาแล้วก็ฟิตเปี้ยเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ขันน็อตลงยังไม่ชิดเนาะ ถ้าขันชิดจะ ลงไปอีกครับ นี่ครับเห็นไหม เข้าไม้ครับมันจะชิด จับตัวไหนมาดูก็ได้ครับไม่ต้องว่านะครับ นะครับ น้อยนักครับจะมีโบข้างๆรางเนาะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าความละเอียด ก็ ความละเอียดความประณีตนะครับค่อยๆทำไปต่อให้เป็นงาน ราคาเริ่มต้นผมก็ทำเป็นสเปคเหมือน ราคาแพงครับใส่ใจ ขั้นตอนในการทำเหมือนด้ามราคาแพงเป๊ะ แต่ที่ราคาถูกก็คืออุปกรณ์ถูกลง <coughs> บางท่านอยากได้ไปยิงปลาเป็น สองพันสองร้อย เริ่มต้นขึ้นไปก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปจริงๆมัน งานทำงานเอา ความดูแลความใจใส่เหมือนกัน ทุกตัวครับราคาถูกราคาแพง นะครับ จะชิดนะครับ ร่องนี่ก็เนี่ยเป๊ะครับ ตัวนี้มีโบหน่อย เป็นไม้สักครับเราเตอร์สะบัด จำได้เลยพอไม้เป็นไม้สักตัวนี้ด้ามไม้สัก มันจะมีอยู่สามด้ามไม้สักชุดนี้ ก็เป็นงานทำมือทุก ขั้นตอนครับทำคนเดียวทำทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆงานก็เลยช้าหน่อยแต่บางทีก็ธุระนู่นบ้างนี่บ้างเนาะไม่ว่ากันเนาะ ก็ขอบคุณมากครับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาขอบคุณลูกค้าที่รอ ขอบคุณที่บางท่านก็โอนมัดจำมาให้บางท่านก็โอนมาหมดแล้วนะในเนี้ย แต่ผมก็ ทยอยทำไปเรื่อยครับเสร็จเมื่อไหร่ผมก็ทักหา หรือว่าท่านสะดวกทักมาถามก็ทักมาถามได้ครับ ถ้างานเสร็จก็บอกว่าเสร็จถ้างานยังไม่เสร็จก็บอกว่าไม่เสร็จนะ ท่านไหนสนใจก็ ถามเข้ามาดูครับหรือว่าท่านไหนที่สั่งจองเข้าไว้ก็ทักเข้ามาได้ครับ ว่าชอบด้ามไหนด้ามไหนก็แคปรูปมาบอกผมได้เลย เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อแปะไว้ให้หรือว่ารอ ทำเสร็จขัดเคลือบเงาอะไรเสร็จแล้วค่อยเลือกก็ได้ครับ ก็สเปคเหมือนกัน ที่ว่าเลือกก็คือบางคนชอบแบบ เนี่ยมีแก้ม บางคนชอบแบบเนี้ยด้ามเรียบๆไม่ต้องมีแก้มนะครับแต่ว่าเล็กเรียวเหมือนกันแล้วก็ความยาวอยู่ที่เมตรสามสิบนะครับ เมตรยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรสามสิบประมาณนี้เห็นไหม ปลายรางจะเกินกันประมาณนี้นิดหน่อยครับเพราะว่า มันไม้หลายตัวนะครับเอามาทำเอามาทำรางมันไม่ใช่เอาไม้ตัวเดียว เป็นไม้แบบตัดมา ตัวไหนเป็นก็เอามาทำตัวไหนไม่เป็นก็เอาไปทิ้งครับ นู่นครับตั้งอยู่เต็มเลยครับนั่นคือไม้ที่ทิ้ง ไม้คัดออกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมากครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา ชมคลิป ขอบคุณที่ติดตามกันมาก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ